สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะวันตื่นเช้ามาจะทำอะไรดี วันนี้นะคะจะทำเมนูอาหารไทยนะคะ ไปรวมที่บ้านของป้ามีนานะคะ แม่ของแจร่านะคะ วันนี้ญาติญาตินะคะ ทางคุณแม่ย่านะคะ จะมารวมตัวกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเดือนใหม่นะคะ พวกเราก็จะมารวมตัวกันแบบนี้นะคะ ทุกคน วันนี้เมนูไทยนะคะ วันก็จะทำผัดไทยนะคะ เพราะว่าเขาขอมานะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วนะคะ ที่วานไปบ้านที่เขาทำพิซซ่านะคะ เขาถามหาผัดไทย เพราะว่าเวลาเราทำเมนูเส้นนะ เขาบอกว่าอันนี้ผัดไทยใช่ไหม เพราะว่าเขายังไม่เคยเห็นนะคะ ไอ้คนที่ยังไม่เคยไปเมืองไทยเนาะ เขาก็ไม่รู้ว่าผัดไทยมันเป็นยังไง วานบอกว่าไม่ใช่ เดี๋ยวครั้งนี้ฉันจะทำผัดไทยให้พวกเธอกิน แล้วก็วานทำผัดไทยนะคะ กุ้งนะคะ ผัดไทยกุ้งสด แต่ไม่ได้ใส่กุ้งเยอะค่ะ เพราะว่าส่วนมากเขาจะกินเส้นเยอะกว่า กุ้งไม่ค่อยกินเวลาวานทำนะ นี่นะคะ ซอสวันก็ใช้หัวกุ้งนะคะ หัวกุ้งผัดใส่หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ปั่น มันก็จะได้ออกมาทำเป็นสีแบบนั้นนะคะ ทุกคน ไม่ได้ใส่พริกนะคะ นี่ค่ะวันก็ทำผัดไทยตื่นเช้ามาก็ต้องเตรียมนะคะ ตื่นตั้งแต่ 7 โมงเช้า ก็จะเตรียมทั้งสองเมนูนะคะ ส่วนเมนูแกงเขียวหวานนะ ก็ทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ พออีกวันมันถึงจะรสชาติเข้มข้นเนาะ นี่วันแพ็คใส่ถุงนะคะ เพราะว่าเราจะขับรถไปนะคะ กลัวมันกระเด็น กลัวมันกระเด็นออก วันก็เลยใส่ถุงแบบนี้ มันจะได้ไม่หกนะคะ นี่ผัดไทยก็สองนะคะ สองที่ ข้าวก็สองที่ แกงเขียวหวานก็สองที่ ทุกคนนะคะ รออาหารไทย บ้านมาถึงนะคะ บ่ายโมงกว่าๆ เพราะว่าทุกคนจะไม่ทำอาหาร จะไม่กินก่อนนะคะ เพราะว่ารออาหารไทยที่วานเอามาอย่างเดียวนะคะ แจล่าบอกว่าวานทุกคนน่ะ เขารอเธอคนเดียวเลยนะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย รออยากชิมอาหารไทย ลองป้ามีนาแล้วก็ป้าเดียนานะคะ ทุกคนเขาก็เซฟท้องไว้จะกินเมนูไทยอาหารไทยนะคะ ตั้งแต่ที่บอกมาแล้วนะคะ ตั้ง 2 อาทิตย์พากันกินนิดเดียวนะคะ เก็บพื้นที่ท้องไว้ได้กินอาหารไทยเยอะๆ นี่ค่ะญาติทางฝั่งคุณแม่ย่านะคะ ญาติญาติหลานๆนะคะ นี่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะนั่งฝั่งนี้ คนหนุ่มก็จะนั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เบียดเบียดกันแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่เนื้อที่ไม่บ้านไม่ได้กว้างใหญ่เท่าไหร่ แต่เราก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ วันนี้มาก็ประมาณ 40 ท่านนะคะ 40 คนที่บ้านของแจรา นี่บ้านสวนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีพื้นที่เนาะ เรากินข้าวแล้วเราสามารถออกไปอยู่ข้างนอก สูบบุหรี่หรือนั่งคุยกันข้างนอกได้นะคะ อากาศเย็นค่ะทุกคน อากาศเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้วนี่อาหารไทยนะคะ ทุกก่อนที่เขาจะกินอาหารไทยนะคะเขากลัวอาหารอิตาเลียนเขาไม่หมดเขาก็จะลองท้องอาหารอิตาเลียนคนละนิดคนละหน่อยก่อน แล้วคุณป้าก็บอกว่าเอาอาหารไทยมาวางไว้แบบบุฟเฟ่แบบนี้นะคะ ตักใครอยากกินก็มาตักเอาแบบนี้นะคะ คุณป้าเดียนาบอกว่าอร่อยมากแกจ้อง วันนี้เมนูอิตาเลียนนะคะเขาจะทำผ้าขี้ริ้วในซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีมันฝรั่งอบด้วย แล้วก็จะมีลูกชิ้นเนื้อนะคะ ในซอสมะเขือเทศ นี่นะคะวันแบ่งเป็น2ชุด เพราะว่ามี2โต๊ะเนาะคนเฒ่าคนแก่ก็จะนั่งอีกฝั่งหนึ่ง คนหนุ่มสาวก็จะนั่งอีกฝั่งโน้นนะคะวันก็เลยทำมาเป็น2ชุดนะคะ ก็คือให้พออิ่มกันนะคะ วันนี้นี่ข้าวก็ หุงมาแบบ2ที่เลยนะคะ อย่างละ2 ที่จะได้ง่ายๆนะ
Fai pad thai, qui so pad thai.
คะ นี่ทุกคนพอเห็นเมนูแล้วนะคะ
Sì.
วันก็บอกว่านี้เป็นผัดไทยนะคะ ที่เธอถามทำก่อน
No piccante.
วันนี้ฉันทำมาให้กิน
No piccante.
เขาก็เลยถามว่ารสชาติมันเผ็ดไหมบอกว่าผัดไทยอันนี้มันไม่เผ็ดไม่ได้ใส่พริกนะคะ
Quella piccante.
ทุกคนสามารถกินได้บางคนเราไม่รู้เนาะว่าเขาชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ด ถ้าใครเผ็ดก็สามารถเติมพริกได้นะคะ ก็จะวางหลังจากที่อาหารอิตาเลียนเขาทานรองท้องไปแล้วนะคะ เขาก็จะเอาอาหารไทยนะคะ มาวางไว้กลางโต๊ะแบบนี้ นี่ฝั่งนี้ก็คือฝั่งคน เฒ่าคนแก่นะคะ วันก็จะนั่งฝั่งคนเฒ่าคนแก่ก็จะคุยน้อยๆหน่อย อันนี้ฝั่งหนุ่มสาวนะคะ นี่เขาก็จะวันก็บอกว่าถ้าอยากได้เส้นก็ใช้ส้อมตัวนี้ตักมันถึงจะได้ง่าย ๆ เพราะว่าเขาจะไม่มีเหมือนบ้านเรานะคะ ส้อมที่สามารถตักเส้นโดยเฉพาะเขาจะมีเป็นช้อนใหญ่ๆไปเลย ที่นี่นะคะไม่เหมือนบ้านเรา นี่ ทุกคนนะคะ ชอบมากเลยนี่ก็ทยอยมานะคะ ลูกหลานก็พากันทยอยมา นี่แหละค่ะ คนที่ถามหาผัดไทยแล้วเคยไปเมืองไทยก่อนนะคะ ตอนที่เขาแต่งงานเขาไปฮันนีมูนที่เมืองไทยเขาชอบมากๆเลย เขาบอกว่าเมนูผัดไทยเห็นหน้าวันทีไรก็บอกว่าผัดไทยผัดไทย เพราะว่าผัดไทยนี้เราไม่มีแผ่วเลยนะคะ เมนูไทยเราชื่อนี้นะคะ ผัดไทยทุกคนรู้กันหมดนะคะ แต่บางคนรู้เฉพาะชื่อแต่ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง วันนี้นะคะ ทุกคนชิมชอบผัดไทยมากๆเลยค่ะ ทุกคน เมนูผัดไทยนี้นะคะ ดังมากจริงๆ ในฝั่งอิตาลีนะคะ ทุกคนรู้หมดเลย เวลาเห็นหน้าบอกว่าอยากกินผัดไทย อยากกินเมนูดังของคนไทยก็คือผัด ไทยนะคะ
Sì, pad thai. Tu puoi mangiare questo pad thai.
แต่บ้าน เราเนาะก็กินบ่อยก็เป็นเรื่องธรรมดา ส่วนมากมันก็จะชอบส้มตำมากกว่า ผัดไทยนี้นะคะ ผัดให้เขากินได้แต่มันจะไม่เท่าไหร่นะคะ แต่พวกฝรั่งเนาะเขาจะชอบ เพราะมันกินง่ายนะคะ ทุกคนพากันชมกันใหญ่เลย
Oh, sono giù.
Da noi sta là, eh? No, ma da noi quella. Guardi, da noi sta lì.
Allora, dove si mette? Vieni qua, amore. Anche qua al posto mio, anche qua.
Dal regolamento del Comune di Napoli.
Qua perché qua si mette
Però diciamo che molte volte non è un problema.
Ma Antonio stava in porta.
Però mi dato lo smart working. Giuseppe, non ti faccio andare via, però ti do lo smart working.
Vicino a papà.
Una settimana.
Perché tu hai fatto il gol.
Dove sta?
Là dentro.
Ah, sacchi, sì. Io vuole poco, nonna. Vuole vedere questo prima.
È più comodo l'orario là però.
Là però è più scomodo un posto. Invece la pasta
Sì, arrivi qua.
Piccante, eh? Quella. Sì. Vuole assaggio? No, no, poco. Poco. Vuole assaggio. Grazie. Ah, questo.
Guarda, sono piccanti?
No, questo no. Questo possono mangiare tutti quanti.
Questo sì, questo sì, questo sì. Stasera mi sono oggi di mattina. No, non
mi piace.
Fino e mela annurca.
Vuoi venire? Vuoi pad thai? <laughs> Massimo ha detto vuoi pad thai. Massimo ha detto vuole noodle. Aspetta, e questo chi seduto c'è? Io seduto lì. Aspetta.
Buonissima, buona, buona.
Io posso metterli qua un momento.
Lei l'abbiamo mangiato la salsiccia, ne vuoi altro poco?
No, no. Pad thai. Piatto, dove sta? Dove piatto libera sia? Ah, in cucina non metti qua.
Non c'è basta.
Sì. Eccolo qua. Piccante?
No.
Sicuro? <laughs> No, uccide. <laughs> Poco. Pad thai.
Ah, perché a te non ti piace? C'è il peperoncino?
Ne ha messo poco, appena appena.
Ma che te 7,50 a me 1000.
Ah, ecco.
Sia questo pad thai, tu puoi mangiare e questo tu hai detto non piace, però non lo so.
Ah, lo sai già.
Pad thai, sai.
Ma quello che piace a me, giusto?
Vedere prima volta sia Matteo si assaggia le mie cibo. E come si dice?
Il spaghetto alla piastra a me mi piace.
<laughs> Io penso che questo tu piace. Perché è pad thai.
Sì, mangia solo questo.
Chi sta
Questo cocco, eh? Cocco, melanzane e pollo.
Mi piace mettere.
No.
Non lo so, se lo sa. Ma mi piace pure a te. È perché sto mandando i colleghi.
Io volevo il cucchiaio. Non c'è lì il cucchiaio.
Guarda, come si chiama quello là?
Pad Thai. Pad Thai.
Ok, mi sono preso quello di Lello.
Sì. Oh, di Lello, Lello non usare, voglio.
Ho preso già, eccolo.
Ah, ok.
Italianizza, anzi napoletanizza il termine.
<laughs> Sì, tu.
Pad
Pad.
Pad Thai. Pad Thai. Tradotto in italiano non c'è la
Come si dice in italiano? Nonna. Ai noodle, come tu chiamano questo noodle? Come tu
In italiano.
Ah, come tu hai cucinare con cancro? Come chiamava? E quello no spaghetti, dopo di
Tagliolini.
Sì, sì, di riso.
Però sono di riso.
Di riso. Ma loro voi farina, noi riso.
Voglio far mettere due a nonna.
Ah,
Aspetta, ma chi ci sta là dentro?
Io.
Nina, mettimi due a nonna, per piacere. Oggi io metto. Mettimi giù un piatto perché sennò cambia sapore.
È normale.
Questo menù ottimo. Ottimo. Sì, per riso. Per italiano chiamato come. <laughs> Sì, sì, italiano chiamano così, io noodle tutto.
Tagliolini di riso, ma sono buoni.
Eh.
Noi chiamiamo pasta tutta la pasta. Antonella non ci piace questo, no.
Giustamente, hai ragione. Hai ragione, ti hanno condannato.
Buoni? Buoni?
Guarda, finito. Tutto finito. Oddio, e sì, adesso tu portando male.
Quelle che fate voi adesso, noi l'abbiamo fatto 30 anni fa.
Ragazzi, questo è il vostro futuro.
Bravo,
Che brocca Caterina pure, ma che è? Guarda come là che sudava, lo vedi là?
Ma noi
Allora, queste donne hanno fatto un combattimento 30 anni fa che tu non mangi, ma non
Più di 30 anni fa, più di 30 anni fa.
Non parlo perché sennò se ne cadeva. Se se ne cadeva
Ma mi
poi uscivano tutti cose.
Per non far pigliare con la
Perché sennò quando vado ad aprire gli altri mi...
No, no, no.
Anzi, che squadra reale, la immagine
Ma io ho detto, non siamo.
Mi fa piacere.
È freddo.
No, qui si sta molto bene.
No, fuori.
Ah, fuori fa freddo. Vabbè, io ho freddo fuori, però col giubbino si sta bene.
จากทานข้าวเสร็จนะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ มีแดดมานิดนึง ประมาณ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นเมนูของหวานนะคะ เราก็จะออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะ แล้วก็เครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์แล้วก็พวกเหล้านะคะ กินกับของหวานแบบนี้เขาจะมาตั้งรวมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะของหวานที่จะเข้าปีใหม่นะคะ ของคนอิตาเลียนนะคะ เขาก็จะทำแบบนี้เหมือนแป้งนะคะ เราก็เอาไปทอดให้มันกรอบ แล้วก็แผ่นบางๆที่สุดแล้วก็ไปทอด นี่ พวกเราก็ตบท้ายด้วยของหวานอิตาเลียนนะคะ ทุกคนก็จะมารวมอีกแล้วญาติ มาอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าข้างนอกมันมีพื้นที่เยอะสำหรับให้พวกเรานะคะ ออกมา นี่ อยู่ข้างนอก ถ้าอากาศดีๆ ส่วนวานว่ามันอากาศพอดีนะคะ ไม่หนาวมาก นี่นะคะ เมนูของคนอิตาเลียนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นไส้ช็อกโกแลตอยู่ข้างใน แล้วก็เขาก็เอาไปทอดนะคะ เมนูของหวานทั้งนั้น เยอะมากเลยค่ะ เมนูของหวานของคนอิตาเลียนนี่ค่ะ ตบท้ายด้วยของหวานตลอดนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มนี่คนละกักสองกักนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่นะคะ บรรยากาศ ทางอิตาลีตอนใต้นะคะนำมาฝากทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะนำภาพบรรยากาศทางอิตาลีนะคะญาติๆมาฝากทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าวันจะทำเมนูไหน ไปฝากญาติๆในช่วงปีใหม่กัน นี่ตบท้ายด้วยเจล่าเอาครกกับสากเอาไว้โชว์นะคะบนหิ้งไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
Una cosa, una misurazione, un attimino come si fa.